สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่อ้อยจะมาพูดถึงละครช่อง 7 HD ที่จะออกอากาศล็อตหน้าต่อจากละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ ก็เป็นละครรีรันนะคะ เรื่องร้อยป่ามาออกอากาศต่อค่ะ โดยเริ่มตอนแรกคืนวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่แม่อ้อยเคยพูดไปสักระยะหนึ่งในคลิปกันก่อนนะคะว่า ช่วงปลายปีค่ะโอกาสที่จะเป็นละครรีรันนะคะสูง และเรื่องร้อยป่าเนี่ยก็ออกอากาศไปแล้วเมื่อต้นปี และก็เป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของช่องในปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และสำหรับใครที่ยังคิดถึงเสือกลิ่นสักกับหนูแป๋วก็อย่าพลาดชมกันค่ะ และเมื่อมีการหยิบนำเรื่องร้อยป่ามารีรันแล้วเนี่ย ต้นปีหน้านะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่า น่าจะมีการนำเรื่องคทาสิงห์มาออกอากาศต่อหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าทางช่องเนี่ยยังไม่ได้ประกาศอะไรออกมา แต่คิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ เพราะเรื่องนี้เจสสิก้าเล่นด้วยค่ะ ก็คือเจสสิก้าเนี่ยไม่ได้อยู่ช่อง7แล้ว อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าช่องนำละครที่เธอเล่นมารีรัน และเรื่องที่ยังไม่ได้ออกอากาศก็น่าจะได้ออกอากาศเร็วๆนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ และถ้าสมมุติว่ามีการนำเรื่องคทาสิงห์มาออกอากาศต่อจริงๆ เราก็จะได้ชมแบงค์อาทิตย์จากรหัสลิษยาต่อเนื่องเลย แล้วก็ปูเป้แล้วก็เจสสิก้าด้วยค่ะ หรือถ้าไม่โดยส่วนตัวนะคะแม่อ้อยคิดว่าก็ไม่น่าจะเกินต้นปีหน้านะคะ อันนี้ก็แค่เป็นเพียงการคาดเดา แล้วก็คิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ